เราพูดถึงประกันชีวิตนะครับ ประกันรถยนต์ ประกันบ้านนะครับ วันนี้มาพูดถึงประกันเดินทางในประเทศนะครับ ประกันเดินทางในประเทศของ AIG นะครับ มันก็จะเป็นมีประกันเดินทางในประเทศแบบกลุ่มนะครับ กลุ่มเริ่มต้นวันละ 9 บาทนะครับ วันละ 9 บาทคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ คุ้มครองชีวิต 100,000 บาท มีค่ารักษาพยาบาลให้ 100,000 บาทต่อคนนะครับ ต่อวันนะครับ วันละ 9 บาท ถ้าเราเดินทาง 2 วันล่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเดินทาง 2 วันนะครับ เดินทางไปทัศนศึกษาดูงานต่างๆนี่ก็ไป 2 วันกลับก็ คนละ 18 บาทอย่างเงี้ยครับ คนละ 18 บาท ได้ความคุ้มครองนะครับ ถ้าเกิด อุบัติเหตุในระหว่างทาง หรือว่าการระหว่างเดินทางหรือในระหว่างการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็จะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆก็ไปหาหมอนะครับ ก็ขอ ใบเสร็จกับใบรับรองแพทย์มาเบิกนะครับ ก็เริ่มจากวันละ 9 บาทถึงวันละ 20 บาท ถ้าวันละ 20 บาทก็คุ้มครองให้ 1 ล้านนะครับ ค่ารักษา 100,000 อันนี้เป็นประกันเดินทางในประเทศนะครับสำหรับกลุ่มแบบนี้นะครับ หน่วยงานที่สามารถทำได้ก็หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นบริษัทของเอกชน หรือหน่วยงานของรัฐนะครับ โรงเรียนนะครับ เทศบาล อสม ต่างๆ นี่ก็สามารถที่จะทำประกันตัวนี้ได้ ถ้ามีการเดินทางกันไปเป็นกลุ่มนะครับ อันนี้ก็ เป็นประกันเดินทางในประเทศนำมาฝากไว้สำหรับท่านผู้ที่เป็นหัวหน้านะครับ อยากจะพาสมาชิกไปเที่ยว ไปดูงานศึกษาดูงานเข้าค่ายต่างๆ แบบนี้ก็สามารถสอบถามเช็คเบี้ยเข้ามาได้